ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เจาะสไตล์การเล่นอินคาปิเอ กองหลังป้ายแดงคนใหม่ของทัพปืน หลังจากค่ำคืนอันแสนสุขของแฟนบอลอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งสโมสรได้เปิดตัวเอเบเรชี่ เอเซ่ การเสริมทัพมูลค่า หกสิบ ล้านปอนด์ ก่อนที่ทีมจะเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดไปอย่างขาดลอย ห้าต่อศูนย์ หลายคนคงคิดว่าตลาดซื้อขายซัมเมอร์ของพวกเขาเสร็จสิ้นลงแล้ว แต่มิเกล อาร์เตต้าชอบสร้างความประหลาดใจ และข่าวที่อาร์เซนอลคว้าตัวเปียโรอินคาปิเอ ปราการหลังฝั่งซ้ายจากไบเออร์ลูเซนก็คือหลักฐานชัดเจนการมาของอินคาปิเอทำให้อาร์เซนอลมีตัวเลือกมากมายในแนวรับ นอกเหนือจากคู่หลักอย่างวิลเลียม ซาลิบาและกาเบรียลแล้ว ริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี่ยังสามารถเล่นได้ทั้งเซ็นเตอร์แบ็กและแบ็กซ้าย ขณะที่คริสเตียนมอสเกล่าแข้งใหม่อีกคน ก็เป็นกองหลังร่างสูงที่เล่นได้หลายตำแหน่ง ส่วนบรรดาแบ็กขวาและซ้ายก็สามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้เช่นกัน โดยฝั่งขวายูเรนทิมเบอร์และเบนไวท์ถือเป็นตัวเลือกที่ไว้ใจได้สำหรับการ rotation ส่วนฝั่งซ้ายไมล์ ส ลูอิส-สเกลลี่อาจต้องเจอการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้น จากการเข้ามาของอินคาปิเอแต่คำถามก็คืออะไรคือสิ่งที่อาร์เตต้าหลงใหลในกองหลังถนัดซ้ายที่เล่นได้หลายตำแหน่ง และแข้งทีมชาติเอกวาดอร์วัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้จะมอบสิ่งที่อาร์เซนอลยังไม่มีให้กับทีมได้อย่างไร มองจากมุมด้านการวิเคราะห์อินคาปิเอไม่ใช่นักเตะที่ประเมินได้ง่าย เขาเล่นได้อย่างสบายทั้งในตำแหน่งกองหลังฝั่งซ้ายของแผงหลัง สาม คน หรือวิงแบ็กที่เติมขึ้นสูง ผลงานของเขามักขึ้นอยู่กับบทบาทเชิงแท็กติกทำให้การเปรียบเทียบโปรไฟล์สถิติกับนักเตะตำแหน่งเดียวกันเป็นเรื่องยากโดยทั่วไปแล้วการมาของอเลฮันโด กรีมาลโดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้อินคาปิเอถูกขยับไปเล่นลึกลงมา และเน้นการสร้างเกมจากด้านหลัง แต่เขายังคงมีประสบการณ์มากมายในการรับผิดชอบตำแหน่งต่างๆ ทางฝั่งถนัด เขายังสามารถเติมเกมและสลับตำแหน่งกับเพื่อนร่วมทีมที่ยืนสูงกว่าได้ เลือกจังหวะในการเติมขึ้นไปยังพื้นที่สุดท้ายด้วยการวิ่งแบบโอเวอร์แลปและอันเดอร์แลป ในเกมที่เลเวอร์เซนครองเกมเหนือคู่แข่งภายใต้การคุมทีมของชาบี้อลอนโซ ทางอินคาปิเอมีบทบาทสำคัญในการพาบอลขึ้นหน้าและจ่ายทะลุลาย เขาจ่ายบอลเกิน หนึ่งร้อย ครั้งใน สาม เกมบุนเดสลีกาเมื่อซีซั่นที่แล้ว และมีเพียงนักเตะ สิบ คนเท่านั้นที่จ่ายบอลทะลุลายมากกว่าเขา กรีมาลโดคือคู่ค้าที่เขาจ่ายบอลให้มากที่สุดตั้งแต่ฤดูกาลก่อน สี่ร้อยแปดสิบสอง ครั้ง แต่อินคาปิเอก็พร้อมจะเสี่ยงจ่ายทะลุลายเมื่อมีโอกาสแม้เล่นลึกแต่เขายังคงมองหาจังหวะพาบอลขึ้นหน้า เกือบหนึ่งในสี่ของการครองบอล ยี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเขาถูกจัดว่าเป็นการพาบอลพุ่งทะลุ ซึ่งเป็นอัตราสูงสุดอันดับสามของกองหลังบุนเดสลีกา เขาไม่กลัวที่จะเสี่ยงครองบอลหากเห็นช่องว่าง จุดเด่นอีกด้านคือการจ่ายบอลและการสร้างเกม แต่สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นคือความดุดันและพลังในการวิ่งเติมเกมจากบทบาทวิงแบ็กที่ประสานเข้ากับคุณภาพการบิวอัพและนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาน่าสนใจในสายตาอาร์เตต้า นี่คือตัวอย่างในเกมนัดกับโบคุมที่เขาวิ่งดันขึ้นจากแนวรับ พาบอลตะลุยไปข้างหน้า ก่อนจะจ่ายบอลทะลุช่องอย่างเฉียบคมให้กับแพทริกชิก แต่กองหน้าเพื่อนร่วมทีมดันจับบอลแรกพลาด อินคาเปียยังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเมื่อต้องลงแทนกรีมาโดในเกมกับบาเยิร์นมิวนิก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และโวล์ฟสบวร์ก โดยยังคงรักษาความอันตรายทางริมเส้น ตัวอย่างเช่นแอสซิสต์ของเขาในเกมกับดอร์ทมุนด์ที่เร่งสปีดหนียานคูโต้ก่อนครอสให้ชิกยิงประตู อีกตัวอย่างหนึ่งในเกมกับบาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเขาไม่รอช้าในการดวลกับเลรอยซาเน่ก่อนจะพาบอลลุยริมเส้นและครอสเข้ากลางให้นาธานเทลล่าคำว่าความหลากหลายมักถูกพูดถึงเสมอในวงการฟุตบอลยุคใหม่ แต่อินคาเปียแสดงให้เห็นถึงศักยภาพจริงในการเล่นได้สองตำแหน่งในมาตรฐานสูง ซึ่งถือเป็นของหายากเพราะเขาผสมผสานทั้งการครองบอลอย่างมีชั้นเชิง กับพละกำลัง เขาจะเข้ามาเติมเต็มได้อย่างไร้รอยต่อในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายของแผงหลังสามคน ในระบบบิวอัพของอาร์เซนอลเพิ่มมิติใหม่ให้กับการขึ้นเกม ขณะเดียวกันก็มีทั้งสปีดและความแข็งแรงที่จะยืนลายสูงได้อย่างมั่นใจแต่สิ่งที่โดดเด่นอีกด้านคือพลังระเบิดทางริมเส้น เขาแทบจะหยุดยากเมื่อเร่งสปีดเติมเกมโอเวอร์แลปซึ่งเป็นคุณสมบัติที่อาร์เตต้าไม่ได้มีเสมอในฝั่งนี้ ตอนนี้เมื่อรวมกับวิกเตอร์โยเคเรสที่วิ่งทำทางได้ดี การเลี้ยงบอลของโนนี่มาดูเอเก้ความเฉพาะตัวของเอเบรชี่ เอเซ่และทางเลือกในการหมุนเวียนกับลุยส์เกลลี่ อินคาเปียและคาลาฟิออรีอาร์เซนอลก็ดูเหมือนกำลังจะสร้างฝั่งซ้ายที่ทัดเทียมกับความหลากหลายของฝั่งขวา ในยามไม่มีบอลสิ่งที่โดดเด่นของอินคาเปียคือความกระตือรือร้นและความหิวกระหาย ซีซั่นเปิดตัวในบุนเดสลีกาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ของเขาเต็มไปด้วยใบเหลืองถึง สิบสาม ใบ และถูกไล่ออก สาม ครั้ง แต่เขาก็พัฒนาความนิ่งขึ้นเรื่อยๆ พร้อมรักษาอัตราการแท็กเกิลที่สำเร็จสูง หกสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ติดท็อป สิบ ของกองหลังบุนเดสลีกาที่เล่นเกิน สองพัน นาที โดยไม่มีใบแดงเลยตลอด สอง ซีซั่นล่าสุดประตูที่ สอง ของอาร์เซนอลในเกมกับลีดเป็นตัวอย่างชัดเจนถึงความสำคัญของการเพรสซิ่งทันทีหลังเสียบอลในแดนบน อินคาเปียสามารถใช้สไตล์การป้องกันเชิงรุกของเขาในการกดดันคู่แข่งให้ติดอยู่ในแดนตัวเองได้ เช่นในเกมกับฮอฟเฟนไฮม์ที่เขาวิ่งออกไปปะทะฟินิกอัตลาลี่ทันที ปิดทางบอลจนเลเวอร์เซนสามารถเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้อย่างรวดเร็วแน่นอนว่าเขายังมีข้อเสียบ้างเช่นการเสียฟาวล์หรือบางครั้งรีบร้อนเกินไปในการวิ่งดักขึ้นสูงจากแนวรับในบทบาทแบ็คเขามักเลือกกดดันปีกคู่แข่งทันทีที่บอลมาถึงริมเส้นซึ่งบางครั้งก็เปิดช่องให้คู่แข่งเล่นชิ่งหลบไปได้แต่โดยรวมแล้วความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาน่าจะยืนระยะได้ในพรีเมียร์ลีกและกลายเป็นชิ้นส่วนสำคัญในแผนการเพรสซิ่งของอาร์เซนอลเขายังเป็นอาวุธจากลูกตั้งเตะอีกด้วยด้วยความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตรอินคาปิเอน่าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของแผนลูกนิ่งอันชาญฉลาดของนิโคลัสโยเวอร์เขาทำประตูได้สองครั้งจากลูกเตะมุมเมื่อฤดูกาลที่แล้วและยังมีลูกโหม่งที่เสาสองในเกมบุกเยือนแอตเลติโกมาดริดอีกด้วยทุกอย่างบ่งบอกว่าอินคาปิเอจะเข้ามากลมกลืนกับอาร์เซนอลได้ทันทีส่วนหนึ่งเพราะเขามีโปรไฟล์คล้ายกับแนวรับหลายคนที่อาร์เตต้าเคยดึงเข้ามาแล้วเขาอาจดูเหมือนเป็นการเสริมทัพที่ฟุ่มเฟือยแต่แท้จริงแล้วเขาเข้ามาเพิ่มการแข่งขันภายในทีมและขยายทางเลือกเชิงแท็กติกและเมื่อบรรดาทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกต่างใช้เงินมหาศาลอาร์เซนอลที่ต้องเผชิญกับฤดูกาลอันหนักหน่วงและเป้าหมายการคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสอง ปีก็ควรถามตัวเองว่าทำไมจะไม่ได้ล่ะ อังเคลแบต้าผู้ทำให้เกิดการเสริมทัพที่น่าตื่นเต้นที่สุดในประวัติศาสตร์หลังจากชัยชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ของอาร์เซนอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันเดรียแบต้าก็เดินตรงไปยังห้องแต่งตัวทีมเยือนเขามาร่วมฉลองด้วยสไตล์เรียบง่ายตามแบบฉบับของเขาจับมือตบหลังและกล่าวแสดงความยินดีสั้นๆก่อนจะก้าวออกไปที่อุโมงค์เพื่อพูดคุยกับเจนนาโร กาตูโซผู้จัดการทีมชาติอิตาลีคนใหม่ไม่ว่าอาร์เซนอลจะไปที่ไหนก็ตามดูเหมือนว่าแบต้าจะมีคนรู้จักอยู่เสมอบางครั้งเขาจะถูกเห็นอยู่ใกล้ๆทีมชุดใหญ่หากไม่อยู่บนอัฒจันทร์ผู้บริหารหรืออยู่ในสำนักงานที่ลอนดอนโคนี่แบต้ามักจะไปยืนข้างสนามซ้อมคอยมองดูผู้เล่นใหม่ปรับตัวที่เอมิเรตส์สเตเดียมเขาก็จะโผล่อยู่ข้างสนามในช่วงท้ายเกมเพื่อชมไม่กี่นาทีสุดท้ายในเกมที่อาร์เซนอลถล่มลีดส์ยูไนเต็ด ห้าต่อศูนย์ เขายืนอยู่ตรงอุโมงค์และปรบมือเบาๆให้กับลูกจุดโทษของวิกเตอร์โยเคเรสหลังจบเกมเขามักจะเป็นผู้ชมเงียบๆระหว่างที่นักเตะทำการวอร์มดาว สำหรับแฟนๆอาร์เซนอลส่วนใหญ่ภาพที่พวกเขาเห็นจากชายชาวอิตาเลียนวัย ห้าสิบสี่ ปีรายนี้ก็มีเพียงเท่านี้นับตั้งแต่มารับตำแหน่งช่วงปลายเดือนมีนาคมเขามักทำงานอยู่เบื้องหลังในยุคที่หลายคนชอบโปรโมตตัวเองแบต้ากลับเป็นคนสุขุมเขาไม่มีโซเชียลมีเดียไม่มีการให้สัมภาษณ์เพื่ออธิบายวิสัยทัศน์ใหญ่โตคำพูดต่อสาธารณะของเขามีเพียงการยืนยันการเซ็นสัญญาหรือต่อสัญญาเท่านั้นเห็นได้ชัดว่าแบต้าต้องการให้ผลงานเป็นสิ่งที่พูดแทนตัวเองและมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะแบต้ามีส่วนสำคัญในการช่วยอาร์เซนอลคว้านักเตะใหม่รายที่ แปด ปีเอโร อินคาเปีเอย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัวที่อาจรวมสูงถึง ห้าสิบสอง ล้านยูโรบวกออปชั่นส่วนแบ่งขายต่ออีก สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเข้ามาสมทบกับเอเบรชี่ เอเซ่ มาติน ซูบิเมนดี้ โนนี่ มาดุเก้ เกป้า อาริซาบาลากา คริสเตียน มอสเกล่า คริสเตียน นอร์การ์ด และวิกเตอร์ โยเคเรส ในการเสริมทัพที่น่าทึ่งของซัมเมอร์นี้โยเคเรสถือเป็นชิ้นงานชิ้นเอกของการลงทุนครั้งนี้ความเชื่อมั่นของแบต้าต่อกองหน้าชาวสวีเดนวัย ยี่สิบเจ็ด ปีมีส่วนสำคัญที่ช่วยโน้มน้าวให้มิเกล อาร์เตต้าและทีมงานเชื่อมั่นในความเหมาะสมของเขาในตลาดที่แข่งขันยากอาร์เซนอลมองว่าค่าตัวเบื้องต้น ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ถือเป็นการซื้อที่คุ้มค่าในขณะเดียวกันแบต้าและอาร์เซนอลก็ยังคงรู้สึกผิดหวังที่ไม่สามารถขายนักเตะที่ไม่อยู่ในแผนออกไปได้ปัญหานี้เป็นมรดกตกค้างที่สโมสรเผชิญมานานและจนถึงตอนนี้แบต้าก็ยังแก้ไขไม่ได้ ดีแอตเลติกได้พูดคุยกับบุคคลที่เข้าใจการทำงานของแบต้าเพื่อประเมินผลงานซัมเมอร์แรกของเขาในฐานะผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลพวกเขายินดีที่พูดถึงเขาโดยไม่ขอเปิดเผยชื่อเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องไว้ การรักษานักเตะเขาสามารถต่อสัญญาใหม่ให้กับกาเบรียล ไมลิสเกลี่และอีธาน วาเนลี่สำหรับการเจรจาในรายหลังนั้นเคยมีช่วงเวลาที่เปราะบางแต่แบต้าสามารถทำให้ทุกอย่างราบรื่นและบรรลุข้อตกลงได้อย่างรวดเร็วการเจรจากับซาก้าและเซลบาก็ยังคงดำเนินต่อไปทั้งสองกรณีนี้คือปัญหาใหญ่ที่ยังค้างอยู่ซึ่งแบต้าได้รับมอบหมายมาตั้งแต่เดือนเมษายนและแน่นอนว่าจะเป็นจุดโฟกัสในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าอาร์เซนอลยังคงมั่นใจว่าการเจรจาเหล่านี้จะประสบความสำเร็จ แบต้าได้แสดงศักยภาพของตนเองในด้านการสรรหานักเตะ หากเขาสามารถทำให้อาร์เซนอลขายนักเตะได้ดีขึ้น มันอาจสร้างผลกระทบที่เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพียงไม่กี่เดือนหลังจากเข้ามาที่อาร์เซนอล แบต้าก็สร้างความมั่นคงและทำให้ทุกคนรู้สึกถึงการมีอยู่ของเขา อาร์เตต้าได้รับมอบทีมอาร์เซนอลที่มีขุมกำลังลึกที่สุดในรอบหลายสิบปี ตอนนี้หน้าที่ก็ขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีมแล้วว่าจะทำผลงานได้หรือไม่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ